สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ออโต้แบบเปิดอ่างกันนะครับ จะเป็นรถ D-Max Mu X นะครับผม หรือว่า mu-7 นะครับ เป็นโฉมเก่านะครับผม โอเค รถอาการเกียร์มีอาการรอรอบนะครับ หรือว่ารอตอนเช้าๆนะครับออกตัวเข้าเกียร์ดีแล้วออกตัวไม่ก็ได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูนะครับ ตอนนี้ที่เจออันดับแรกคือกรองตันนะครับผม นี่คือกรองเกียร์ครับ ไม่มีรูให้ทะลุเลยครับ ตันมากครับ เป็นเศษผงขี้เหล็กนะครับ ติดอยู่ข้างในนะครับผม แล้วก็มาดูน้ำมันเกียร์ น้ำมันเกียร์ก็ดำมากครับ นี่คือน้ำมันเกียร์ส่วนที่เหลือนะครับ ที่ไม่สามารถออกจากอ่างได้ครับผม มาดูน้ำมันเกียร์กันครับ ดำมากเลยครับ เดี๋ยวมาดูตะกอนโคลนกันนะครับผม ตะกอนโคลนในอ่างเกียร์ว่าเยอะแค่ไหนนะครับ โอ้ครับ โอเคนะผมตะกอนโคลนในอ่างเกียร์ เดี๋ยวทำการล้างให้นะครับ เป็นโคลนขาวด้วยครับ
สุดๆเลย
ครับผมจะล้างให้นะครับ
เมื่อกี้เลยดำเลยครับ
อันนี้มาดูสมองเกียร์กันครับ นี่ครับผม เดี๋ยวทำการล้างให้นะครับผม มาทำการล้าง เรือนวาล์วบอดี้ภายนอกกันนะครับ ขจัดคราบโคลนออกนะครับผม นะครับผมหลังจากทำการล้างแล้วนะครับสะอาดแล้วครับผม เดี๋ยวมาลองประกอบกันครับ โอเคครับตอนนี้ก็ล้างทำความสะอาดแล้วนะครับอันนี้คือกรองเกียร์นะครับผม สะอาดแล้วนะครับ รูไม่ตันแล้วนะครับ ครับผมทะลุแล้วนะครับ เห็นแสงแล้วนะครับผม เมื่อกี้ไม่เห็นแสงนะครับ ส่วนนี้กรองเกียร์ นะครับผมอันนี้ก็มาดูอ่างเกียร์ล้างให้พอแล้วนะครับ สะอาดหมดจดนะครับผม ที่แม่เหล็กก็ไม่มีตะกอนโคลนแล้วนะครับ อ่างก็สะอาดแล้วนะครับผมโอเค ตอนนี้ได้ประกอบกรองน้ำมันเกียร์เข้ากับ ชุด สมองเกียร์นะครับเดี๋ยวมาประกอบอ่างกันครับผม